สวัสดีทุกคน พาชมบรรยากาศตลาดรถอีกแล้ว บรรยากาศตลาดรถครับ นั่งเฝ้าหน้าร้านทุกคน พาชมรอบๆนี่สวิงสวิง สวิง กาศตลาดรถ นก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  ด้านหลัง บรรยากาศด้านหลังทุกคน หน้าที่ครับ บรรยากาศวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพัน ยี่สิบห้า ทุกคน ตลาดรถกมหนึ่งด้านหลังครับด้านหลังอันนี้ด้านหลังทุกคน บรรยากาศตลาดรถ ตอน สิบโมงกว่าๆ นี่ด้านหลังนะด้านหลัง รีวิวช่างใหญ่ทำงาน ช่างเปิ้ลช่างเปิ้ล มีแต่คนดูไม่มีคนคุยเลย ดูครับดูว่างเลยไลฟ์สดครับไม่มีอะไรทำ เข้าร้าน ช่างเทสรถ อยู่ที่นี่มีช่างเครื่องช่างซ่อมช่วงล่างสองฝั่ง ซ้ายขวาทุกคน ซ่อมเสร็จแล้วก็ test รถ test test โอ้สิบห้าล้านดวงใจโอ้ สิบห้าคนดู ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมสิบแปดแล้วครับทุกคนโอ้โห มาชมกันเยอะเลยทุกคน ตลาดรถกมหนึ่ง ตลาดรถกมหนึ่งครับ บรรยากาศ สิบโมงกว่าๆนกเขานกเขานู่นนกเขา โอ้ยนกพิราบนกพิราบ นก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  ตอนนี้เหลือเจ็ดคนครับ มาชมบรรยากาศ ตลาดรถกมหนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชม นี่ ตั้งไว้นี่แหละ จัดให้ครับ วีออสครับ วีออสโรน่าครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ปีศูนย์สี่ครับ เจ้าของบอกว่า ถ่ายคลิปอะไร ถ่ายรถคันนี้เลยจัดให้ครับทุกคน นี่สนใจนะครับ รถปีศูนย์สี่ รถปีศูนย์สี่สภาพสวยงามมาก มือเดียวจากห้างทุกคน โตโยต้าเครื่องพันห้าตัว E วีออส รถข้างๆแล้วก็ ถ่าย ถ่ายวีโอ ก็เลยจัดให้ ไวโอลี่ไวโอลี่ เจ้าของเขาบอกรุ่นไวโอลี่ปีศูนย์สี่ เครื่องพันห้า วีออส วีออส โตโยต้า วีออส สวยงามมากทุกคน สนใจทักมาได้ครับ รถปีศูนย์สี่ นี่รถข้างๆเต็นท์ รีวิวรถข้างๆเต็นท์ อ้าวหายไปไหนหมดแล้วเหลือสองคน เหลือคนเดียวโอ้โห เหลือคนเดียว หายไปไหนหมดเมื่อกี้ยังเยอะอยู่เลย รถข้างๆเต็นท์ทุกคน ว่างว่างว่างไลฟ์สดเลย พาชมบรรยากาศตลาดรถกมหนึ่งครับสนใจครับ เบอร์โทรทุกคน โทรสอบถามได้ครับทุกคน อยู่ถนน รามอินทรากมหนึ่งครับทุกคน พาชมรอบๆ ติดกับเซ็นทรัลรามอินทรา ตอนนี้เหลืออยู่สามคน ทางเข้าประตูแรกมีสองประตู ประตูแรก เดี๋ยวเข้ามาก็ถึงครับทุกคน ได้ยินเสียงนกเสียงกาทุกคน ร้องร้อง เหลือคนเดียวตอนนี้เหลือคนเดียวคนอื่นหายไปไหนหมดไม่รู้ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชม ขึ้นไลฟ์สิบห้านาทีพอ คุณไลฟ์แค่สิบห้านาทีพอทุกคน มาชมแค่นี้แค่ อัปเดตบรรยากาศ นั่งมองแอปเปิล นั่งมองแอปเปิลไปก่อน มากินแอปเปิลทุกคนแอปเปิล สวัสดีครับ
ไลฟ์สดอ่ะ
ใช่ ใช่
โอ้โหไลฟ์ไม่รอไม่
YouTube ไลฟ์สด YouTube
ไม่ได้อยู่
สิบห้านาทีแล้วทุกคน ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชมกดไลค์ให้ครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้ครับ ขอบคุณหลายๆได้สิบห้าเวลาได้ สิบห้านาทีแล้ว ได้เวลาอันสมควรแล้วทุกคน ขอบคุณทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย ลงไลน์แล้วครับทุกคน สิบห้านาทีแล้วบ๊ายบายครับทุกคน ขอบคุณหลายๆที่แวะมาเยี่ยมชมกดไลค์ให้ครับ บ๊ายบายทุกคน ตอนนี้ได้สิบห้านาทีแล้ว